เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ มาพบกับอีกหนึ่งตัวละครนะครับหนึ่งนักเตะนะ ตัวท็อปของเกมนะครับ นั่นก็คือเทียรี่อองลีนะครับ ในปี MC นะ เป็นอีกตัวนะครับที่หลายคนเนี่ย เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่าอยากดูไฮไลท์นะครับ แล้วก็อยากดูรีวิวของเทียรี่อองลีนะครับ วันนี้ผมก็จัดมาให้ฮะ จัดมาให้แบบเบิ่มๆเลยนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูไฮไลท์นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะครับก็ฝากติดตามได้ที่ description ด้านล่างนะครับ แอดไปเลยนะที่ BK8 นะครับ ใครอยากสนุกก็แอดไปได้เลยนะ ขอบคุณมากนะครับอ่ะมาพบกับรีวิวกันดีกว่าครับ อองลีเนี่ยจะค่อนข้างให้อารมณ์คล้ายกับโรนัลโด R9 นะครับ หรือว่าโรนัลโดอ้วนนะครับ เพราะว่า ปีย่อยอ่ะมันน้อยนะครับ คืออองรีกับ R9 เนี่ยมันจะมาปีหลักๆเท่านั้นนะครับ เหมือนกันเลยนะครับนั่นหมายความว่าการพัฒนาแต่ละปีของนักเตะ2คนนี้ เราจะสามารถเห็นได้ชัดกว่านักเตะที่ยังมีเตะอยู่ในปัจจุบันนะครับ คือ เขาจะมีปีซอยเยอะนะครับ แต่พอมาเป็นแบบนักเตะที่เขาแขวนสตั๊ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ปีซอยมันจะน้อยมากๆนะฮะ คือจะมาแบบเป็นปีหลักๆเท่านั้นเลยนะครับ ไม่เสียเวลาครับ มาดูเลยดีกว่าฮะเทลลี่องลี 4,000M นะ โอ้คุ้มมากนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าราคาคุ้มมากๆนะครับอ่ะเทียบกันให้ดูสักหน่อยหนึ่งครับ น่าจะเป็นปีแรกเลยนะครับที่ ความเร็วเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าแบบอาจไม่เยอะ แต่คือเยอะกว่า บางอันมันจะแบบน้อยกว่าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เยอะกว่าแทบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าปีนี้เนี่ย มันจะเป็นพวกปีที่เน้นพวกค่าพลังเทคนิคซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนั้นมาเพิ่มพวกคล่องตัวสมดุลนะครับ ปฏิกิริยานะครับ ดีขึ้นหมดเลยนะ ควบคุมอารมณ์น้อยลง2ครับ ผมว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลมากนะครับ เพราะว่าที่100ขึ้นไปเนี่ยที่บวก1เลเวล1ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ แต่ข้อเสียนะฮะพอมานั่งไล่ดูแล้วนะครับ skill move หายไป1นะครับ แล้วก็ ไม่มี playmaker ครับ น่าสนใจเลยนะ พอไม่มี playmaker เนี่ย ถ้าถามว่าเสียหายไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดใครที่เล่นปีกอาจจะแบบเซ็งๆหน่อยอะไรเงี้ยคือการจ่ายบอลมันอาจจะ drop ลงนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ เอามาเล่นกองหน้าอยู่แล้ว skill นี้จำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้น ใครอยากอัปเกรด ใครที่เล่นอองรีเป็นศูนย์หน้านะครับไม่ใช่ตำแหน่งปีกนะ ใครอยากอัปเกรดแนะนำให้อัปเกรดนะฮะคือมันค่อนข้างเก่งกว่านะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย คือพวกปีหลักๆอะไรเงี้ยของอองรีมันค่อนข้างต่างกันนะมันโดดขึ้นมาทุกปีทุกปีเรื่อยๆนะแล้วก็ปีซอยมันน้อยมากๆนะ เนี่ยลองคิดดูเมื่อก่อนเปิดได้อองรีปี NHD เนี่ยโอ้โหดีใจกันบ้านแตกแล้วนะครับ พอมาปีนี้ก็บอกเลยว่ามันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะสำหรับ The King อองรีนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นฮะลืมไปเลยครับอันนี้เป็น ID ของพี่รันนะครับต้องขอบคุณด้วยนะเป็นพี่ในคลับของผมเองนะครับได้ กรุณานะฮะส่ง ID นี้มาให้ผมรีวิวนะครับมาดูแผนของพี่รันกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะขอข้ามตรงนี้เลยผมไม่ได้ปรับอะไรเท่าไหร่นะมีปรับนิดนึงปรับเรื่องการยืนนะครับแต่ว่า พวกการ setting อะไรพวกนี้ผมยึดตามพี่รันเป็นหลักเลยนะครับ แท็กติกทีมครับ คือต้องบอกก่อนว่าสไตล์การเล่นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบติกิตากะนะ ติกิตาก้าครับคือค่อนข้างเน้นเคาะบอลเพื่อหาช่องครับโดยส่วนตัวผมไม่ได้ถนัดกับ สไตล์นี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นแบบ press สูงนะหรือว่า Gegenpressing ของเจอร์เก้นคล็อปนั่นแหละ คือเน้นต่อบอลเร็วนะฮะแล้วก็ทะลุทะลวงนะเสียบอลก็รีบวิ่งเอากลับคืนมานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นแบบนี้ได้ก็ไม่ผิดนะฮะ แล้วนี่ครับเปิดค่า AI ให้ดูครับเอ้ยแป๊บหนึ่งอันนี้ AI อันนี้นะครับเผื่อใครอยากดูนะครับ โอเค มาพูดคุยเรื่องการตัดเกรดกันดีกว่านะครับเพราะว่าปัจจุบันอองลีก็น่าจะตกงานอยู่นะ คือ น่าสงสารมากนะอองลีเอยหรือว่าวีเอล่าเอยนะครับที่มีโอกาสได้คุมทีมในฝรั่งเศสเนี่ย คือผลงานเขาอะมันก็ถือว่าแย่แหละทั้งที่จริงเนี่ยเขาเป็นนักเตะในระดับท็อปนะแล้วก็ ร่วมงานกับโค้ชระดับโลกมาเยอะมากๆนะครับน่าเสียดายที่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับในเส้นทางสายโค้ชนะครับอ่ะมาตัดเกรดกันดีกว่าครับสำหรับเทลลี่อองรีนะฮะ ความเร็วของอองรีครับผมขออนุญาตให้อยู่ที่ 5 ดาวครึ่งอองรีเนี่ยเป็นคนที่เร่งความเร็วเนี่ยช้า เป็นมาทุกปีมาตลอดซึ่ง พอมาปีนี้เนี่ยก็ยังติดบุคลิกนั้นอยู่นะครับคือ speed ต้นหรือว่าม้าตีนต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับแต่ว่า พอจังหวะกระชากถ้าเกิดใครรู้อยู่แล้วเนี่ยอองรีเป็นตัวที่กระชากโหดมากๆนะครับ พอจังหวะกระชากเนี่ยก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะติดบุคลิกที่แบบ speed ต้นอาจจะไม่ได้จัดจ้านจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ฮะแต่ว่าพอช่วงปลายๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าของจริงนะครับการจบสกอร์ไป6ดาวครับเป็นตัวที่ยิงประตูได้คมมากๆนะสำหรับเทลลี่อองรีนะครับใครอยากได้กองหน้าคมๆฮะแนะนำเลยครับคนนี้ฮะตัวสูงใหญ่ด้วยนะหม่งก็ดีนะครับ ความแข็งแกร่งเอาไป5ดาวครับถือว่าเบียดประทะได้ดีเลยนะฮะส่วนสูง188เซนเนี่ย กับน้ำหนัก80กว่ากิโลกรัมนะครับ งัดกับกองหลังได้แทบทุกตัวนะ ถ้าไม่โดนตัดฟาวล์หรือว่าเข้าจากตำแหน่งที่ได้ฝั่งเขาได้เปรียบนะครับ AI เอาไป 5 ดาวครับ หาตำแหน่งได้ดีมากยอดเยี่ยมนะครับ ยืนตำแหน่งก็เทพนะครับ จ่ายบอลก็ดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้peak เท่า Royal Hero นะฮะถ้านับเฉพาะการจ่ายบอล นะครับ เรื่องความคุ้มค่าถ้าเกิดผมดูแลเทียบกับราคานะครับ ก็ให้ 5 ดาวได้ครับ ไม่น่าเกลียดเลยสำหรับเทอรี่อองรีนะ แล้วก็อยู่ในช่วงราคาขาลงและ ดีไม่ดีคลิปนี้on ไปเนี่ยอาจจะตกประมาณสัก 3,000 กลางๆ 3,000 ต้นๆ แล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อองลีนะ แนะนำเลยฮะอองลีนี่ก็เก่งเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับเทอรี่อองลีครับ
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของเทอรี่อองลีนะครับ หนึ่งในนักเตะตัวท็อปของเกมคนหนึ่งเลยนะฮะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับหรือว่าการเล่นเป็นตัวรุกทางด้านข้างนะฮะ ก็เช่นเดิมครับเพราะว่าเทอรี่อองลีเนี่ย เริ่มในการเล่นอาชีพจากปีกซ้ายนะครับ น่าจะเป็นคนแรกๆเลยนะที่บุกเบิกinside forward นะครับแต่ว่าณสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับจนกระทั่งอาร์เซนเวนเกอร์นะฮะเรียกว่าผ่าตัด DNA ครับ จับปีกมาเล่นเป็นกองหน้าครับ เรียกได้ว่าโอ้โหตอนแรกๆคนเขาก็งงนะว่าทำอะไรนะครับแต่ไปไปมาๆแล้วอองลีเก่งขึ้นเฉยเลยครับ เก่งขึ้นแบบโอ้โหคนละคนเลยนะฮะทำให้ นับตั้งแต่ตอนนั้นครับที่ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยเทอรี่อองลีเนี่ยถือว่า กลายเป็นกองหน้าตัวท็อปคนหนึ่งของวงการเลยนะครับ สำหรับนักเตะในตำแหน่งแบบนี้นะฮะการเลี้ยงบอลครับอองลีเนี่ยคือมีรูปร่างที่ถือว่าสูงใหญ่อยู่แล้วนะครับทำให้การเบียดประทะกองหลังเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วฮะ แล้วก็เป็นนักเตะตัวใหญ่ที่มีความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงสามารถยืนในตำแหน่งหน้าเป้าได้อย่างไม่มีปัญหาเช่นเดิมครับผม ความคมในการจบสกอร์เนี่ยช่วงแรกๆก็อาจจะมีปัญหานะอันนี้หมายถึงชีวิตจริงนะครับแต่ว่าฝึกไปฝึกมาครับอองรีเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ ใช้โอกาสได้เปลืองน้อยที่สุดคนหนึ่งเลยนะใน กองหน้าของโลกฟุตบอลนะครับ แล้วก็รวมทั้งในเกมนะครับอองรีในเกมเนี่ยอาจจะ เรียกว่ายังไงดีถ้าจะถามความรู้สึกผมนะ อาจจะไม่ได้ดีเท่าโดอ้วนอ่ะปีนี้ถ้าพูดตรงๆนะครับแต่ว่า เรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องของการพาบอลความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้ผมบอกได้เลยนะว่าอองรีปีนี้ทำได้ผมว่าดีกว่า นะถ้าเกิดนับเฉพาะเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับความเร็วโดอ้วนดีกว่านิดหน่อยครับแต่ว่าเรื่องการกระชากใช้คำว่าการกระชากนะอองรีจะเด่นเรื่องการกระชากมากกว่าครับในระยะสั้นระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับ แล้วก็เรื่องของ AI ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากอองรีปีนี้เนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วครับเรื่องของการหาช่อง คือเขาเป็นนักเตะที่
เก่งอยู่ละเรื่องการหาช่องบวกกับ การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ น่าเสียดายจริงๆ ที่ปีนี้เนี่ย ไม่ได้มี skill playmaker นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบอกเลยว่า มันน่าจะโหดกว่านี้ ผมบอกเลยนะว่าน่าจะโหดกว่านี้จริงๆนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับสำหรับเทอรี่อองลีฮะในเรื่องของ การทำเกมนะครับ แต่คิดว่าถ้ามี playmaker เนี่ยบอกเลยนะว่าโอ้โหจับไปยืนตรงไหนก็ได้ครับ เป็นปีกที่จะมี playmaker อีกตัวหนึ่ง ถ้าจะให้พูดนะ ผมมองว่าถ้าเกิดคนที่เน้นเอาไว้เล่นปีกอะ Royal Hero ก็อาจจะยังใช้ได้อยู่ครับ คือ Playmaker มันสำคัญอะนะ ถ้าเกิดถามผมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอามาเล่นกองหน้า จะถอด Playmaker ออกก็คงไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะฮะว่าอยากได้ ให้อองลีเล่นตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าอยากเล่นกองหน้าเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเอาไปเล่นปีกเหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ นี่ฮะจังหวะออกตัวครับ มันจะดูอื่นนิดนึงอย่างที่ผมบอกนะ แต่ว่าแตะไปยาวๆเนี่ยอองลีเนี่ย speed ต้น speed ปลายเนี่ยจัดจ้านจีจ้าเลยนะครับ เรื่องอะไรอีกดี เรื่องของราคานะครับ ผมว่าอองลีเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าปีใหม่ที่ ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับความสามารถนะ ก็โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าคุ้มค่ามากๆคนหนึ่งนะฮะ โดยเฉพาะ คนที่เล่น full อะไรสักอย่างฮะที่อองลีเคยไปเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก บาร์เซโลนาอาร์เซนอลอะไรเงี้ยฝรั่งเศสนะครับโมนาโก บอกเลยว่าอองลีเนี่ยสุดยอดจริงๆนะ แบกได้แน่นอนครับ แต่ว่าจะต้องปรับตัวกันนิดนึง นี่เห็นไหมโดนแบบกองหลังมาลุมมาตุ้มครับ ยังสามารถเบียดเอาบอลออกมาได้เลยนะ ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับเทลลี่อองลีครับ ก็โอเคครับ ประมาณเท่านี้นะฮะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ มีคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ดูเกือบทุกวันเลยนะฮะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะที่ปีใหม่ออกมานะครับ มีให้ดูเกือบทุกวันแน่นอนครับก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ